อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีลักษณะที่ต่างจากอุตสาหกรรมที่เราคุ้นเคยในอดีต มันจะไม่ใช่เป็นการสร้างโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงขนาดใหญ่ แต่มันใช้วิธีสร้างเครือข่าย การได้รับการสนับสนุนในการได้รับการผลักดันจากภาครัฐเนี่ยมีผลมากสำหรับภาครัฐแล้ว ผมเชื่อว่ามันมีมุมคิดอยู่สามมุม อย่างน้อยที่สำคัญ อันที่หนึ่งเนี่ย อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีลักษณะที่ต่างจากอุตสาหกรรมที่เราคุ้นเคยในอดีตกล่าวคืออุตสาหกรรมคุ้นเคยในอดีตเนี่ยมันจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ผลิตอยู่ที่ใดที่หนึ่ง นะฮะแล้วก็มาจากทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นคนจำนวนมากแต่ก็เป็นคนกลุ่มเดียว แต่เรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงที่ทาง อี อี ซี เอช ดี ซี กำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะ ที่ต่างจากเดิม มันจะไม่ใช่เป็นการสร้างโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงขนาดใหญ่ แต่มันใช้วิธีสร้างเครือข่าย ทีนี้เมื่อมันเป็นวิธีการ ใช้เครือข่ายเนี่ยมันมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย จำนวนมาก เยอะแล้วก็ต่างจากอุตสาหกรรมที่เราคุ้นเคยโดยทั่วไปนะครับผู้เกี่ยวข้องหลักๆก็อย่างที่เราทราบคืออันแรกเลยคือผู้ใช้งานผู้ใช้งานเนี่ยซึ่งก็ก็ต้องได้ประโยชน์ได้มีความมั่นใจ อันที่สองคืออู่ผู้ประกอบการ อู่ซ่อม ซึ่งจะเปลี่ยนตัวเองจาก อู่ซ่อมเนี่ยเป็นโรงงานขนาดเล็กนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าเราจะสร้าง Micro Factory Network เครือข่ายผู้ประกอบการขนาดย่อยขนาดย่อมที่เข้ามาทำตัวเป็น โรงงานผลิต เนื่องจากว่ามันเป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และหลายเรื่องเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรายังไม่มีความคุ้นเคย หรือยังไม่มีการผลิตในบ้านเรา เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เลยที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียผู้ที่จะต้องเข้ามาร่วม ซึ่งอันนี้ก็จะเรามีรายละเอียดที่ที่คุยกันต่อได้ว่ามันจะสร้างโอกาสให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนอย่างไร อันที่สาม เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการรวบรวมผู้คนจากหลายภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยการได้รับการสนับสนุนในการได้รับการผลักดันจากภาครัฐเนี่ยมีผลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่เกิดขึ้นในนิคมอุตสาหกรรมอย่างเดียว แต่มันใช้เครือข่ายผู้ประกอบการนะฮะเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยจะต้องลงมาช่วยเหลือ และหลายเรื่องเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ที่กลับไปนโยบายภาครัฐหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างงาน การลดการเหลื่อมล้ำในสังคม การผลักดันให้ประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาแข่งขันได้ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรื่องนี้เป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐโดยตรงทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามแรกก่อนว่า ว่ามัน ใครเกี่ยวข้องบ้าง มันจะมีจำนวน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต่างไปจากอุตสาหกรรมปกติเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ คือการสร้างธุรกิจการสร้างอุตสาหกรรมที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมีรูปแบบที่ต่างไปจากสิ่งที่บ้านเราทำมาเป็นเวลา สามสิบ ปีอย่างอย่างมากนะครับ เดิมเนี่ยอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ของบ้านเราเนี่ยเกิดจาก การที่ผู้ประกอบการต่างชาติเนี่ยพิจารณาว่าบ้านเราเนี่ย ได้ให้สิ่งอำนวยความสะดวก ได้ให้ ผลประโยชน์ทางภาษีตลอดจนมีสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เหมาะในการ มาลงทุน แล้วก็ลงทุนส่วนหนึ่งใช้ในประเทศส่วนหนึ่งในการส่งออก เดิมเราเติบโตมาแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นการ สนับสนุนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสนับสนุนเพื่อเอื้อให้ทุนขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาทำงานได้อย่างสะดวก แนวทางอันนี้ก็คงต้องยังทำต่อ รถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงหรือ EV Conversion ที่เรากำลังทำเนี่ยกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่คู่ขนานกับแนวทางเดิมนะครับ เราไม่ได้เริ่มจากทุนขนาดใหญ่ เราไม่ได้เริ่มจากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่เราเริ่มจากหนึ่งเอาความต้องการในประเทศไม่สร้างภาระต่อประชาชนมากนัก สองไม่ได้สร้าง โรงงานขนาดใหญ่เพื่อทำที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่เราสร้างองค์ความรู้สร้างเทคโนโลยี สร้างคู่มือ และกระจายให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะเข้าไปทำได้สำหรับภาครัฐแล้ว ผมเชื่อว่ามันมีมุมคิดอยู่สามมุม อย่างน้อยที่สำคัญ อันที่หนึ่งเนี่ย เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเศรษฐกิจชุมชนรูปแบบหนึ่ง เนื่องจากว่างานที่จะก่อตั้งขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในนิคมอุตสาหกรรม แต่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งที่ได้มาตรงๆเลยเนี่ยคือการกระจายเศรษฐกิจเนี่ยสู่ในรากหญ้าในวงกว้าง ทั้งยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกิดการอพยพของแรงงานเข้านิคมอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการที่ที่จะกระจายในเบื้องต้นเนี่ยจะจะเริ่มใน อี ซี ก่อน ในระยะต่อไปก็สามารถขยายไปนอก อี ซี ผู้ที่เข้ามาทำงานในสถานประกอบการนั้นไม่จำเป็นต้องอพยพจากภูมิลำเนาเดิมเนี่ยมาในนิคมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น เขาก็จะมีโอกาสได้ทำงานอยู่ใกล้ภูมิลำเนาของเขา มีเวลามากขึ้นในการดูแลครอบครัวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่เกิดภาระที่ต้องใช้เหมือนกับต้องอพยพมาอยู่ในเมืองใหญ่ในชุมชนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินเก็บออมเงินได้มาก ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศ ก็จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐในการลดการเหลื่อมล้ำในการสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับ จะทำให้สังคมโดยรวมเนี่ยเกิดความแข็งแรง อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเนี่ย เอ่อเราปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกระแสของโลก ซึ่งกระแสของโลกเนี่ยกระแสเรื่องของอนุรักษ์ธรรมชาติ กระแสเรื่องประหยัดพลังงาน กระแสการนำทรัพยากรเดิมมีอยู่เนี่ยนำมาใช้เนี่ยเป็นเป็นกระแสที่ทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญ ประเทศต่างๆ หรือชุมชนนานาชาติเนี่ยมีมาตรการทั้งสนับสนุนทั้งกระตุ้นและมาตรการลงโทษสำหรับประเทศที่เขามองว่าไม่ได้ช่วยเหลือให้สภาพแวดล้อมของโลกนี่ดี นั่นหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องมีตำแหน่ง ต้องมีนโยบาย ต้องมีทิศทางเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของพลังงาน เรื่องของการใช้ทรัพยากรใหม่หลายๆ ครั้งเราเรียกว่า circular economy เนี่ยที่ชัดเจน แต่ทีนี้ประเด็นพวกนี้เนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นแค่นามธรรมนะฮะเป็นเป็นแค่กรอบความคิด แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่สามารถจะชี้แจงต่อประชาคมโลกได้ว่าเรามีกรอบความคิดที่ถูก ถ้าเราไม่มีการเอามาปฏิบัติใช้ ทีนี้ในการปฏิบัติใช้เนี่ย ในอดีตเนี่ย พวกนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นค่าใช้จ่าย เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ก่อเกิดรายได้มาก แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำในเชิงประชาสัมพันธ์การสร้างภาครัฐ แต่เราพบว่าถ้าเรามีกิจกรรมในเชิงของค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ยั่งยืน มันมันไม่ได้เกิดประโยชน์ในระยะยาวต่อประเทศ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีกิจกรรมที่ไปทางเดียวกับการทำมาหากินของเรา เป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ในระยะระยะยาว และเป็นกิจกรรมที่เราชี้เราประกาศนะครับ อธิบายต่อประชาคมโลกได้ว่าเราอยู่ในกระแสที่ตรงเดียวกับกระแสโลก การยกระดับไฟฟ้าดัดแปลงเนี่ยจากกิจกรรมแบบที่เป็น ดี วาย ไอ หรือต่างคนต่างทำนะครับ เป็นแค่งานอดิเรกเนี่ยยกระดับเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย นั่นหมายความว่า ขนาดของกิจกรรม ขนาดของธุรกรรมนะฮะหรือโอกาสในการเติบโตเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะชูได้ว่าอุตสาหกรรมที่เราสร้างเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อต่อมนุษย์ เป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ได้ก่อเกิดมลภาวะเพิ่มเติม เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่เอาทรัพยากรเดิมที่มีอยู่เนี่ย ที่ที่อาจจะเป็นขยะไปแล้วเนี่ยยืดอายุ การใช้งาน ชะลอการเป็นขยะไม่สร้างภาระต่อประชาชนหรือผู้บริโภคมากนัก กระแสนี้เป็นกระแสที่ตรงกับกระแสหลักของโลกนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราไม่มีทางเลือกมากนักที่จะนำเอากรอบความคิดนี้มาทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติในระดับอุตสาหกรรม นะครับไม่มีเรามีไม่เยอะเลยนะครับมีไม่เยอะเลย ซึ่ง EV Conversion หรือรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของ Green Economy เป็นหนึ่งในเรื่องของ Circular Economy เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจใหม่ที่เราประกาศกับชุมชนทั่วโลกได้ว่าเราเป็นพลเมืองดีของโลก อันหนึ่งที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่อดีตอาจจะไกลตัวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับ ในในเวทีอื่นเราอาจจะพูดถึงเรื่องทางเทคนิคทั้งเรื่องการตลาดไปพอสมควรแล้วเราอาจจะพูดถึงเรื่องการลงทุนนะครับ อันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องตระหนักระยะหลังๆออกมาเนี่ย ในชุมชนนักลงทุนเนี่ยเรื่องของ การตระหนักถึงการลงทุนในธุรกิจที่มันช่วยเหลือโลกเนี่ยก็สำคัญ กล่าวคือปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายย่อย โดยเฉพาะนักลงทุนที่ในประเทศที่มีเศรษฐกิจดีๆ อย่างในยุโรปอเมริกาเนี่ยให้ความสำคัญกับการลงทุนในธุรกิจที่ยั่งยืน ให้ความสำคัญกับธุรกิจที่ไม่เกิดมลภาวะ อันนี้ที่หนึ่ง ซึ่งนักลงทุนพวกนี้เนี่ยเขาเขาลงทุนผ่านหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นลงทุนซื้อหุ้นนะครับ ลงทุนผ่านกองทุนรวม หรือลงทุนผ่านพันธบัตร หรือลงทุนตรงนะครับเป็น direct investment กระแสนี้เป็นกระแสที่แรงมาก เป็นกระแสที่เกิดขึ้นแล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็คงได้ยินข่าวต่างๆ นานาว่าสถาบันการเงินของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มกองทุนรวมเนี่ยก็พยายามที่จะปรับตัวเข้ากับกระแสโลกอันนี้ โดยมีการออกผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นกองทุนรวมเนี่ยโดยรวบรวมชี้แจงกับนักลงทุนว่าจะเอาไปลงทุนในธุรกิจที่ยั่งยืน ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูนะครับเป็นเรื่องดีที่ ชุมชนหรือหรือ community ของสถาบันการเงินเนี่ยมีการปรับตัว แต่คำถามคือเงินที่ระดมไปด้านนั้นนั้นแล้วเนี่ยมันเอาไปทำให้เกิดการเจริญเติบโตในประเทศหรือต่างประเทศ เราจะพบสิ่งหนึ่งก็คือว่าการ raise fund หรือการระดมทุนเนี่ยได้รับการตอบรับ เพราะว่ามันเป็นกระแส แต่เงินที่ระดมไปแล้วเนี่ย มันเอาไปใช้ในประเทศได้ไม่เยอะ ผลก็คือมันเอาไปลงทุนธุรกิจแบบนี้ในต่างประเทศ เพราะในประเทศเราเนี่ยเราไม่มีอุตสาหกรรมแบบนี้รองรับ นั่นหมายความว่าเงินออมของประเทศเนี่ยที่นักลงทุนในประเทศมีเนี่ยเราเสียโอกาสที่ได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงที่ ยกระดับเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งให้นักลงทุน ที่ตระหนักถึงเรื่องแวดล้อม ซึ่งกลุ่มนี้เริ่มใหญ่มากนะครับได้ลงทุนจริงในประเทศไทย